ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นทุนธนาคารครับ
ใคร ไปหรือยัง
วันนี้เรามา ทำปาร์ตี้เล็กๆกันครับ สายตำครับ ตำเหล็ก
ตำแหลกแดกเอง
ตำแหลกแหลกเองค่ะ
เดี๋ยวจะรอดูครับวันนี้จะ เป็นเมนูอะไรครับนี่ครับเครื่องปรุงครับ
นก
ใส่อะไร
ปลาร้า
ใส่ พริกแห้งครับ แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล3 ช้อนชูรส
ชูรสหมดขวด
ครึ่งถุง
ชูรสหมดกระปุกค่ะชูรสอร่อย
ชูรสหมดครับ
อันนี้แหละอร่อยตรงนี้แหละ
มีอะไรก็ใส่หมดครับ
โรยไป
นะพี่ดำไปดูในตู้
ใส่ใจ ใส่ใจให้ใส่เรา
ดูครับ ดูจากสายตาก็รู้แล้วครับ ไม่ว่าง นี่ครับ ที่เด็ดของเราเอามาถ่ายก่อนมา ของยี่ห้ออะไรวะ นี่ครับที่เด็ดครับ อร่อยเด็ดทุกเมนู
ปรุงรสให้แน่นอนใส่มะละกอลงไป อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิก็ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวว่าเที่ยวแจกให้ทั่วกินหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำสดตำราว่าตำรามาใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมสักนิดแล้วจะติดใจใหญ่ใจ
นี่ครับโอ้โห
อร่อยแน่จริง
นี่ครับ ใส่บักฮงเข้าไปเลยครับ นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเสร็จ
แล้วเราก็จะมีไก่
มีไก่ครับ
มีทอดไก่
อีกเก้าเหลาโทรหา
นี่ครับ อันนี้ตัวกี่บาทครับนี่ ไม้กี่บาท
20 บาท 20 บาท
20ไก่มีกระดูกครับ
ไก่แท้มีแต่กระดูก
นี่ครับ จาน
เอาครกเดียวพอเนาะ
ขอชิมหน่อยดิ ชิมก่อนนะคะชิม
นี่ครับ
จะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไง
นะครับต่อไปก็ครกสองครับ
พริกไม่เยอะพอ
อันนี้กี่เม็ดเลย1 2 3 4 5 6 6 เม็ดครับ
ใส่6 เม็ดพอ
กินอีกแล้วครับ
ไม่อร่อยก็ไม่กินหรอกครับ
นี่หอยเราครับ
ยกด้วยคนไทย
นี่ก็กุ้งครับเรียบร้อยแล้วครับกุ้ง
กุ้งตอนนี้เราก็กุ้งก็จะเหลือนะก็จะเหลือมี
เหลือแค่กรึง
พริก กับข่า จริงหรือเปล่า
จริงนี่อันนี้เป็นกุ้งมังกรฟ้านะฮะ
อันนี้อะไรไก่หมดแล้วนะ
หมดแล้วไม่เหลือ
โอ้มันชันจีเด
ไม่ทันพี่ดอก เอามาดูวิธีการแกะหอยตอนนี้หอยไม่อ้าทำไงให้มันอ้า เราก็ต้องมันอ้านิดนึงทำยังไงจะกินหอยได้อ้าวหอยแตก
แล้วนะ อ๋อเตะอ๋อ
อ้าว
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี
จริงเหรอลูกแม่ว่าหมดแล้วล่ะ
นี่ครับครูหมิว
ไม่มีใช่ไหม
ต่อไปนี้มันเป็นวิธี
โอ้ผงนัวหมดอ่ะมันไม่อร่อย
ตอนนี้เห็นอะไรโสดอยู่ใช่ไหมครับ
โสดค่ะโสดมาก
โสด
โสดโปรดจีบ
สับสับชอชอไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ
เน็ตปะเนี่ยจ้ะ
นี่ครับครกที่สอง
แทนที่นม
สมาชิกเราก็
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับ ครกมันก็เล็กไปหน่อยครับ
โอ้น่ารักโอ้
ครกน่ารักไปหน่อย
โทรหาอุ่นนะ
นะครับ มาไก่ไก่ไก่ใส่ไก่ ฉีกไหมฉีก คลุกเลยบ่ นี่ครับ ไก่มีกระดูกครับ
ไก่แท้มีแต่กระดูก อันนี้เดี๋ยวไว้ให้เด็กๆกิน
เราก็มาจัดกะละมังกันครับ ไม่ใช่แค่จานครับแค่นี้ อันนี้อะไรผักชีลาว นี่ก็ผักชีลาวครับ
ใส่กระเทียม
โอ้โทรหาอุ่นเลย
เหมือนกินครับ โอ้โห น่ากินมากครับ
สุชานัน
เรียกสุชานันมาด้วย
CHA
ตอนนี้ก็สับไว้อาจจะมีครกครับ
มา ด่วน
เรียกสุชานันมาได้แล้ว
นี่ครับ เชฟเราก็จะมากินแล้วครับ เพื่อไม่ นี่ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เรือโรงเรียนบ้านเขาวง มินิฮาร์ทมินิฮาร์ท
วิธีการกินที่อร่อย แล้วก็กินอย่างนี้นะคะ กินอย่างนี้นะคะ
เป็นคนโสดกินด้วยนะคะ
ใช่ต้องเป็นคนโสดกินด้วยถึงจะอร่อย คนไม่โสดกินไม่อร่อย
ทั้งซีทั้งแซ่บ
นี่ครับ
เดี๋ยวดิมึงอย่าทัก
กินไม่หำ
อร่อยค่ะ
ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งทางช่องเราด้วยนะครับ
มันจะกินนานแล้วไม่ใช่เพราะช่องยูทูบ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ